ส่องแคปชั่นแพทณปภาส่งสัญญาณความโสดรัวๆหลังถูกจับตาเลิกแฟนตำรวจ เรียกว่าเป็นตำนานเปิดปุ๊บปิดปั๊บปุ๊บปั๊บ return สำหรับความรักครั้งใหม่ของสาวแพทณปภาและแฟนหนุ่มตำรวจรุ่นน้องนายณภัทรที่ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจไม่น้อยเมื่อจู่ๆสาวแพทพูดกลางรายการใครว่าความรักกับฝ่ายชายจะสะดุดกลายเป็นคนไม่รู้จักกันแล้วซะอย่างนั้นแถมยังบอกอีกค่ะว่าขอให้อัปเดตแบบวันต่อวันแต่ตอนนี้ว่างแล้วซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีปัญหากันจริงเพราะพอเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวแพทณปภาก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะส่งสัญญาณความโสดแบบรัวๆด้วยการโพสต์แคปชั่นแซ่บๆว่าอาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟนและล่าสุดสาวแพทก็ยังได้โพสต์ภาพของตัวเองในวันหยุดด้วยลุคเซ็กซี่เบาๆพร้อมแปะแคปชั่นวันเสาร์จะเหงาได้ยังไงครับแฮชแท็กทำงานสิครับทำงานวนไปส่วนรูปคู่กับฝ่ายชายในอินสตาแกรมของสาวแพทนั้นยังอยู่ดียังไม่มีการลบค่ะงานนี้ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปค่ะว่าหนุ่มนายจะว่ายังไงจะเดินหน้าง้อเพื่อไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ